ก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับครับขอเชิญครับได้นั่ง พักผ่อนก่อนมาเดี๋ยวโอ้ยสวยงามหลายนะครับโดยเฉพาะทีมครูเรา ทีมพี่น้อง เป็นบรรยากาศที่อบอุ่น
ให้ลำครับไม่ให้กวักครับไม่ให้ลำครับไม่ให้กวัก
มีความเหมาะสม เมื่อนี้ลูกสาว
ไม่ให้ลำให้ลำไม่ให้กวัก
ของคุณครูรัชนี จะได้มาเป็นครูต้อนรับนะครับได้มาเป็นครูต้อนรับ เอาลูกหลานเชิญ ให้พี่ให้น้องได้นั่งครับ เชิญครับเชิญนั่งพักผ่อนก็ต้องควรแล้ว เราจังใดเบาได้คุยกัน ดูหน้าค่าตาแล้วทุกท่านก็
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยอ่า
มีความยินดีนะครับ พี่น้องที่เดินทางมาจากชุมชนโรงเรียนบ้านดงงิ้วคือบ้านดงงิ้วก็ดีใจนะครับ ดีใจที่คุณครูรัชนีถึงฝั่ง ก็หมายความว่ารับราชการจนเกษียณกำลังเดินทางมา ครับก็คงจะได้พบปะกัน ครับเบื้องต้นผมก็คิดว่า ผู้ที่ดีใจที่สุดในมือนี้
วิทยุโต๊ะ
จะขอยกมากล่าวอ้าง ก็คือดวงวิญญาณของคุณพ่ออุบลสุขเกษม นะครับผู้เพิ่นได้ให้การเลี้ยงดูลูกหลานของเพิ่น เก้าคนสิบคน ให้ประสบผลสำเร็จ
กากี ที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มีครูรุ่นลายครามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มา เป็น